84 ชันษาอาศิรวาท ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชินีของผองไทยในอาณา ชาวประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเกษมสวัสดิ์จรูญโรจน์พิพัฒนศรีทรงสถิตสถาพรอย่างเปรมปรี ทุกนาทีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท 2S2P Entertainment จำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Hotline Holiday กับพวกเราสองสาวเจนนี่ค่ะ
และใบตองค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะ ได้ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกค่ะ เวลา 9:50 น.ถึง 10:15 น.ค่ะ
เจอกับพวกเราสองสาวนะคะ ในทุกวันสำคัญเลยนะใบตองวันนี้เป็นวันอะไรจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ซึ่งวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ก็ถูกกำหนดให้เป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะ ดอกมะลินะคะพี่เจนนี่บานแล้วก็หอมยาวนานตลอดทั้งปี
เหมือนรักของแม่เลยนะที่ไม่มีวันเจือจางหรือว่าจืดจางไปจากลูกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มข่าวแรกวันนี้นะคะ กันที่กิจกรรมดีๆค่ะ ที่ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้จัดมอบทุนสนับสนุนประจำปี 2559 ให้แก่
ค่ะ
8 องค์กรสาธารณกุศลค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นโดยมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยค่ะ เพื่อร่วมส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนโอกาส ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมไทยและเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo แกร่งจริง หนึบจริง บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เพราะการศึกษาคือการสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถ และนำวิชาความรู้ที่ได้รับนั้นไปประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนไทย ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่เข้มแข็ง และเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการมอบทุนสนับสนุนประจำปี 2559 แก่องค์กรสาธารณกุศลและสถาบันการศึกษา 8 องค์กร รวม 12 โครงการ โดยมีนายประมวลสุธีวงศ์ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ และคณะผู้บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมในพิธีด้วยค่ะสำหรับมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยก่อตั้งขึ้นในปี 2535 โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรสาธารณกุศล ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นในการส่งเสริมสังคมอย่างยั่งยืนผ่าน 3 แนวทางได้แก่ ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและคนพิการ รวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้านส่งเสริมการดำเนินการขององค์กรสาธารณกุศลต่างๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ และด้านส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กเยาวชนที่อยู่ห่างไกล รวมถึงสนับสนุนการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม และความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน
ทางมูลนิธิโตโยต้าแห่งประเทศไทยนะฮะเห็นว่ามีองค์กรสาธารณกุศลหลายๆแห่ง ที่พยายามทำงานให้กับสังคม เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการที่จะช่วยสนับสนุนให้องค์กรพวกนี้เนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้น ทำงานที่ตนเองปรารถนาอยากจะช่วยสังคมอยู่แล้วเนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ก็เป็น เรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำงานครั้งนี้ครับ คือเราก็มีความหวังว่าเยาวชนที่มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะโตขึ้นเป็นประชากรที่มีความคิดความอ่านในเรื่องสังคมมากขึ้นนะครับ ไม่คิดเฉพาะตัวเอง อยากจะเห็นว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามถ่ายทอดโอกาสไปให้กับคนอื่นๆ เพื่อจะทำให้สังคมไทยเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น
มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยจะยังคงมุ่งมั่นส่งเสริมความก้าวหน้าทางการศึกษาในทุกระดับ และร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านความร่วมมือกับองค์กรสาธารณกุศล ให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะขับเคลื่อนความสุข และสร้างรอยยิ้มสู่สังคมไทยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยค่ะ ที่ให้การสนับสนุนเงินทุนทางการศึกษาให้พวกเราได้เรียนค่ะ ก็จะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนนะคะ ไปใช้ให้ดีที่สุดค่ะ
กลับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะเจนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับบรรยากาศนะคะ กิจกรรม Coaching Day ที่ทางธนาคารออมสินนะคะ จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้กับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายนะคะ ในโครงการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจวิถีไทย Startup Thailand by GSB ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ กิจกรรม Coaching Day 10 Style by 10 Guru ในครั้งนี้มี 10 กูรูค่ะ มาให้ความรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไปติดตามชมภาพบรรยากาศในงานนี้กันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand ธนาคารออมสินเปิดตัวโฉมหน้านักธุรกิจไฟแรง ผู้เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายในโครงการประกวด ออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by GSB เวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านธุรกิจที่มีความโดดเด่น สร้างโอกาสในการเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ ซึ่งโครงการนี้ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ มีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่า 100 ทีม โดยท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินนายชาติชายพยุหนาวีชัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารก็ได้มาร่วมให้โอวาทและให้กำลังใจแก่ผู้ที่เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายในรอบ Coaching Day 10 Style by 10 Guru ซึ่งน้องๆเยาวชนก็ได้มีโอกาสพบนักธุรกิจแนวหน้าของเมืองไทย และผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ประสบการณ์ตรง รวมถึงคำปรึกษา พร้อมแนะนำกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ เพื่อที่จะนำความรู้กลับไปพัฒนาสร้างสรรค์แผนธุรกิจขั้นสุดท้าย ให้ดีที่สุดก่อนนำเสนอในรอบตัดสินชิงชนะเลิศ 21 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เชื่อว่าแนวคิดดีๆ ที่สามารถพลิกธุรกิจไทยเนี่ยจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ไปข้างหน้าได้ โดยที่เราจะนำผลของโครงการที่น้องๆคิด แล้วทำได้เลยทำได้เร็วทำได้จริงเนี่ยไปขยายผล แล้วก็นำ ผลนี้เนี่ยไปทำธุรกิจจริงกับ ธุรกิจอาจจะเป็นตั้งแต่ระดับฐานรากระดับ small business หรือระดับ SME business นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยได้ตัวขับเคลื่อนใหม่ๆ มี product ใหม่ๆ มีแนวความคิดใหม่ๆ ออกมา เพื่อจะเสริมเขี้ยวเล็บให้เศรษฐกิจไทย เพื่อให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ต้องขอยินดีชื่นชมกับน้องๆทั้ง 10 ทีมนะครับ ซึ่งมีความสามารถมากๆ แล้วก็มีวิวัฒนาการในการคิดค้นออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือแนวความคิด ธุรกิจใหม่ๆออกมาได้อย่างน่าชื่นชมมาก
ซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่เลยแหละค่ะ เพื่อที่จะให้ผลงานของทีมสมบูรณ์แบบน่าสนใจมากยิ่งขึ้น การ present ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ใครพูดจาฉะฉานเสียงดังฟังชัด มีภาพประกอบการ present ที่น่าสนใจก็ยิ่งได้เปรียบ ก็เหลือแต่ความพร้อมของทุกทีม ที่จะต้องไปวัดกันในรอบตัดสินที่จะถึงเร็วๆนี้ ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดโครงการออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทยกันได้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.gsb102million.com หรือ Facebook Fanpage GSB 102 million ได้เลยค่ะ
แผนของเราก็คือสรุปง่ายว่าอาจเป็นยาชูกำลังให้กับงานฝีมือของคนไทยนะครับ ซึ่ง ชูกำลังยังไงเราก็ชูกำลังในเรื่องของแบบเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างๆผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆคนที่จะเป็นอยากจะฝึกงานฝีมือของตัวเองให้เขารู้สึกมีความมั่นใจว่าเขาประกอบการได้ครับผม
ตอนนี้ก็มีแบบเตรียมทีมครับแล้วก็รวมถึงไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมหรือว่าคนที่มีประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยเพื่อทำทีมให้พร้อมแล้วก็รวมถึงการไป co กับบางบริษัทบ้างเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปได้ครับผม
คือพวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจกับโครงการออมสินมากๆค่ะที่สนับสนุนเด็กไทยแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้เด็กไทยเนี่ยได้ทำประโยชน์แต่กับสังคมต่อไปค่ะ
ก็ อยากจะฝาก เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ช่วยเชียร์ทีมเราด้วยนะครับ เพราะเราก็จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันครับ
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้เราจะไปกันที่การคัดเลือกน้องๆ เยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปีค่ะ ในโครงการ โตโยต้า ฟุตบอลคลินิก 2016 กันค่ะ หลังจากที่ได้ตระเวนนะคะทำการคัดเลือกน้องๆ จากทั่วประเทศมาแล้วค่ะพี่เจนนี่ ตอนนี้ก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ได้เจ้าหนูนักเตะฝีเท้าดี เข้าร่วมเป็นโตโยต้าจูเนียร์ทีมทั้งสิ้น 24 คนค่ะ
และน้องๆทั้ง 24 คนนี้นะคะ ก็จะได้มีโอกาสบินลัดฟ้าไปถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยค่ะเพื่อลงการแข่งขันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ในศึก Toyota International Junior Cup 2016 กับทีมเยาวชนจากสโมสรชื่อดังในเจลีกเลยทีเดียวนะใบตอง
ค่ะ
ภาพบรรยากาศนะคะ ในการคัดเลือกน้องๆ จะเป็นยังไงบ้าง ตามเจนนี่ไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ Only Camry
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจนนี่มาอยู่ที่สนามทูปัตเตมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากช่วงเช้านะคะ น้องๆเนี่ยได้ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ และเข้าฐานเก็บคะแนนถึง 5 ฐานด้วยกันตอนนี้ค่ะนี่เลยค่ะ ภาพบรรยากาศด้านหลังนะคะ น้องๆเนี่ยนะคะกำลังจะลงทดสอบฝีเท้าค่ะโอ้โหตอนนี้บรรยากาศเนี่ยนะคะ เข้มข้นมากๆเลย ทั้งผู้ปกครองและน้องๆในสนามด้วยกันนะคะ ก็ต่างลุ้นและให้กำลังใจว่าใครจะเป็น 24 คนที่จะได้เข้ารอบกันในวันนี้ค่ะ ไปชมภาพกันเลยค่ะ
สำหรับความมั่นใจตอนนี้ก็ 100%ครับ
มั่นใจครับ
ตื่นเต้นแทนลูกไหม
ซ้อมอยู่ทุกวันนะครับกับทาง Academy ก็ความมั่นใจก็คิดว่าต้องดูเขาทำหน้าที่ในสนามวันนี้ อาจจะตื่นเต้นบ้าง แต่ก็คิดว่าเขาก็มั่นใจเขาอะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเจนนี่มาอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ที่ลุ้นน้องๆอยู่ในสนามค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็น้องก็เตรียมความพร้อมมาจากที่บ้าน คือที่บ้านก็ฝึกซ้อมมาตลอดนะครับ
น้องเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็5 ขวบครับ
หลังจากที่ตอนเช้าเห็นน้องลงไปในส่วนของเก็บคะแนนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกพอใจครับแต่ให้เล่นเต็มที่อะครับ ให้เล่นตามที่เคยเล่นมา
มีความฝันยังไงบ้างน้องได้เล่าถึงหรือว่าพูดถึงอะไรบ้างไหม
ก็อยากไปนะครับ
อยากไป
อยากครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากไปที่ญี่ปุ่นสักครั้ง
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการคัดเลือกน้องๆจาก 102 คนจากทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะไปร่วมลุ้นกับเจนนี่ดีกว่าค่ะว่าน้องๆนะคะ ใครจะเป็นหนึ่งใน 24 คนที่จะได้ไปประเทศญี่ปุ่นกับเราตามเจนนี่มาเลยค่ะ
แดง 34 แดง 27 ขาวแดง 24 ขาว 4 แดง 26 แล้วก็ขาว 31
และนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้าน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 24 คนค่ะ ในโครงการ Toyota Football Clinic 2016 นั่นเองค่ะ และน้องๆทั้ง 24 คนนี้นะคะ ก็จะไปเข้าแคมป์เก็บตัวเป็นระยะเวลา 10 วันด้วยกัน เพื่อเป็นตัวแทนนะคะ ประเทศไทยไปแข่งขันในรายการ Toyota International Junior Cup 2016 ที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 26 และ 27 สิงหาคมนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับน้องๆทั้ง 24 คนนี้ด้วยนะคะ น้องๆ คะสู้ไม่สู้ สู้ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจนนี่ก็มาอยู่กับนี่เลยค่ะ พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะคะ Toyota Football Ambassador และหัวหน้าสตาฟโค้ชคัดเลือกน้องๆในโครงการนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะในการคัดเลือกในวันนี้
ปีนี้ต้องบอกเลยว่าเด็กนั้นแข็งแกร่งมากนะฮะพัฒนาการดีขึ้นทุกปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill ทักษะนะฮะพวกเลี้ยงส่งโหม่งยิง control ดีมากนะฮะรวมทั้งระบบการเล่นเป็นทีม ปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยมากในการคัดตัวเพราะว่าเด็กไทยมีการพัฒนาที่ดีมากๆเลยครับ
แล้วพี่ตุ๊กมีอะไรจะฝากถึงน้องๆทั้ง 24 คนในการเตรียมตัวเข้าแคมป์ในครั้งนี้ไหมคะ
สำหรับน้องน้อง24 คนก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะฮะเพราะว่าต้องเจอการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างหฤโหดเพราะว่าเราเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยแล้ว เราไปในนามทีมชาติไทยแล้ว เราต้องซ้อมหนักทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเตรียมความพร้อมเพื่อทำการแข่งขันและนำชัยชนะกลับมาสู่บ้านเราครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะและนี่นะคะก็เป็นคำฝากของพี่ตุ๊กนะคะ
ครับโอเคครับ
ให้กับน้องๆทั้ง 24 คนที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ในการคัดเลือกในวันนี้ค่ะ ยังไงนะคะน้องๆก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วก็เจอกันในวันที่เข้าแคมป์ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 24 คนด้วยค่ะ ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะพี่เจนนี่
อืม
เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้พัฒนาฝีเท้าเพื่อก้าวขึ้นสู่เป็นนักเตะอาชีพในอนาคต
อืม
และไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอีกด้วย และแหมบรรยากาศในงานนี้นะคะ ก็อบอวลไปด้วยความอบอุ่นของคุณแม่จริงๆเลยค่ะพี่เจนนี่
ใช่แล้วจ้ะปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวนะคะ ในวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตกันเลยดีกว่าค่ะ กับกิจกรรมการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะคะ ในรายการ Toyota Motorsport 2016 สนามที่ 2 ค่ะ
ซึ่งสนามนี้นะคะก็จะเปิดศึกประลองความเร็วค่ะกันที่สนามแข่งขันเฉพาะกิจบริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาค่ะในวันเสาร์ที่ 13 และก็อาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้เราไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
มากันที่ความเคลื่อนไหวกับวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตกันบ้างค่ะ กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ในรายการ Toyota Motorsport 2016 สนามที่ 2 พร้อมแล้วที่จะเปิดศึกประลองความเร็วให้กับแฟนๆ ได้ชมกัน ที่สนามแข่งขันเฉพาะกิจ บริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งยังคงความสนุกสนานในแนวคิด Fast Fun Fest โดยปีนี้ได้เพิ่มการแข่งขันอีกหนึ่งรุ่นได้แก่การแข่งขัน Toyota Hilux Revo One Make Race ด้วยเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เพื่อบทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่ง กับช่วงล่างที่หนึบและสมรรถนะที่แรงสุดขีด และยังคงความมันในการแข่งขันอีก 3 รุ่นได้แก่ Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race และรุ่นใหญ่ Toyota Corolla Altis One Make Race ค่ะ โดยมีศิลปินนักร้องนักแสดงเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ที่จะร่วมประลองความเร็วกับนักแข่งมืออาชีพชั้นแนวหน้าของเมืองไทย โดยแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตก็จะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นเร้าใจของรถแข่งแล้วก็นักแข่งอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ พร้อมทั้งชมการแสดงสมรรถนะรถยนต์อาทิ รถแข่งของ Toyota Team Thailand กิจกรรมรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในงานอีกมากมายปิดท้ายด้วยฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เชิญพบกับความสนุกสนานความมันในกิจกรรม Toyota Motorsport 2016 สนามที่ 2 ได้ ในวันเสาร์ที่ 13 และอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้ ที่สนามแข่งขันเฉพาะกิจ บริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา งานนี้ชมฟรีตลอดงานค่ะ
ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะคะ ได้จัดมามอบความสุขให้กับประชาชนชาวโคราช แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เพราะว่างานเริ่มแล้วพรุ่งนี้ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาที่สำคัญชมฟรีตลอดทั้งงานค่ะ วันเสาร์ที่ 13 และวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้อย่าลืมนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้ว ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะคอนโดหรูใจกลาง 5 แยกลาดพร้าวค่ะ The Zen Residences ค่ะ
ขอขอบคุณรถยนต์โตโยต้าธนาคารออมสินให้การสนับสนุนรายการ แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9:50 น.ถึง 10:15 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ